วันนี้มีสมุนไพรดีๆ มาแนะนำค่ะ นี่คือลูกใต้ใบค่ะ ลูกใต้ใบเป็นสมุนไพรที่ขึ้นง่าย พบได้ตามริมรั้วหรือสวนหลังบ้านค่ะ แต่รู้ไหมคะว่าเจ้าต้นเล็กๆนี้มีสรรพคุณไม่ธรรมดาเลยค่ะ ลูกใต้ใบช่วยบำรุงตับฟื้นฟูตับจากการอักเสบเหมาะมากสำหรับคนที่มีปัญหาเอนไซม์ตับสูง หรือตับอ่อนล้าค่ะ และที่สำคัญค่ะ ลูกใต้ใบยังช่วยลดกรดยูริกในเลือด ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคเกาต์ได้ด้วยนะคะ ช่วยบรรเทาอาการปวดข้ออักเสบ ข้อบวมแดงได้ดีเลยค่ะ วิธีใช้ก็ไม่ยากเลยนะคะ แค่นำลูกใต้ใบตากแห้งประมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ต้มกับน้ำร้อน หนึ่ง แก้ว ต้มประมาณ ห้าถึงสิบ นาที แล้วดื่มตอนอุ่นๆ วันละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง
วันนี้มนมีสมุนไพรคู่บ้านอย่างหอมแดงกับน้ำผึ้งมาแนะนำค่ะ หอมแดงช่วยลดไข้ แก้หวัด แก้ไอ บรรเทาอาการคัดจมูก ส่วนน้ำผึ้งช่วยให้ชุ่มคอ ต้านเชื้อ และบำรุงร่างกายได้ดีเลยค่ะ วิธีทำง่ายๆเลยนะคะ นำหอมแดง สองถึงสาม หัวมาหั่นแว่น หรือจะทุบบุบได้เลยค่ะ นำไปแช่น้ำผึ้งหนึ่งคืน แล้วจิบวันละ หนึ่งถึงสอง ช้อนชา แค่นี้ก็ช่วยบรรเทาอาการหวัดได้แบบธรรมชาติแล้วค่ะ ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด กระตุ้นภูมิคุ้มกันบำรุงตับ สวัสดีค่ะ สมุนไพรวันนี้ที่จะแนะนำมีรสขมแต่ดีมากๆ นั่นคือสะเดาค่ะ สะเดามีสรรพคุณลดน้ำตาลในเลือด บำรุงตับต้านอักเสบ และช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันด้วยนะคะ วิธีทำทานง่ายมากเลยค่ะ แค่เอายอดสะเดามาลวกในน้ำร้อน หรือเผาไฟ หรือจะทานสดๆนะคะ แล้วทานคู่กับน้ำปลาหวานหรือปลาย่าง ทั้งอร่อย ทั้งเป็นยาธรรมชาติเลยค่ะ ลองหามาทำทานดูนะคะ ขมตอนกินแต่ดีต่อสุขภาพแน่นอน